สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Vitali Casting Game นะครับผมแล้วก็ใครครับใครครับเนี่ย ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ย
Dremo ครับ เดโมครับผม
ครับผม
Dremo เกมรีวิว
<laughs>
Jealous, sweetie?
ถ้าไม่ฟินเวอร์อะ
Loser, you suck!
<laughs> ถ้าฟินโอ๊ย
ห่วยห่วยห่วยอะ มามามา โอเควันนี้เรามาเริ่มป่วนกันนะครับ
กลับทำไมฮะ สปาร์คนาโนครับผม
มามามา มาพี่ปุ้มพี่ปุ้ม
จะไปไหนครับผมวันนี้
ลงล่างครับลงล่างลงล่าง
ลงล่างเชิญก่อนเลยครับผม
โอเคครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
หนึ่ง
เปิด
สอง
เปิด
สาม ไอ้พี่
ว้าย
เอาใหม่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 
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวผมรอครับผม
โอ้พี่ชั่วร้ายมากอะ
ยังไงอะ
ให้เด็กกระโดดมาคนเดียว
แล้วล่มมันไม่นี่เหรอ
ก็กลางได้ไง
กางได้หลายรอบนะ
ถ้ากลางไม่ได้นี่ตายไปนานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมรอครับ
เฮ้ย quest มา quest มา ไม่รับไม่รับไม่รับ
เร็วเร็วเร็วครับผมรอครับเนี่ยผมรอนะ
รับรับ เอ้า เฮ้ย
รออยู่ติดกระจกอะ เร็วเร็วดิ
เฮ้ย เฮ้ย ปะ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 
ไปเร็วไปเร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
<laughs> มาดีๆแล้ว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 มา
ไม่ต้องเลยนะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
อาย หนึ่งสองสาม
อย่าอุ้ยกลางร่มกลางร่มด้วยความหล่อเฮ้ยพี่ผมลืมไปผมจะเอาเครื่องบินอยู่ข้างบนน่ะ
อ้าวอะไรนะ
พี่รอข้างล่างเดี๋ยวผมเอาเครื่องบินมารับ
เยี่ยม
รอข้างล่างเลยครับรอข้างล่างเลย แป๊บแป๊บนึง
เดี๋ยวผมรอนะผมรอนะครับผม
รอปะเนี่ย ทำอะไรวะเนี่ยดาวขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยกันเลยทีเดียว เฮ้ยแป๊บนึง เอาไอ้ด้วย มาได้สองคนแล้วคันนี้
ผมรออยู่เนี่ย
ตื่นเฮ้ยดูข้างบนพี่ดูข้างบนโอ
ไหนอะ
้
เยดโดแจม
ลงมาแท็ก เร็ว
<laughs>
เร็วขึ้นขึ้นขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วพี่ขึ้นเร็วเร็ว ขึ้นยังขึ้นยังไปแล้วโอ้
เยดโดเยี่ยม
ไอ้ยิงทำไม
<laughs>
โอ้แน่ ทำไมมันขับยากเลยวะอย่างนี้
โอ้พอเถอะนี่ extreme อยาก extreme ต้อง นี่ <laughs> เอ้ยไม่มีโน
เสียงดังมาถึงนี่เลย เสียงกรี๊ด
โอ้ย นี่อยาก extreme ต้องปล่อยสองชั้นสุดท้ายเว้ย
ไม่สนนะบอกดิ พี่ส่ง quest เดี๋ยวผมส่ง quest DLC เดี๋ยวผมทำ quest DLC แบบ
อ้าวทิ้งกูเลยเหรอ
ผมนิ่งนี่เลยครับ อะไรวะ
อายมารับกูด้วย
เอาเร็วเลยพี่ โอเค
มารับด้วย
ไปผมเปลี่ยนสวิตช์โหมดก่อน
อ้ำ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 
มึงโดนเด้าอยู่เปล่า
<laughs> อย่างว่าฟินเวอร์นะครับผม
เสียงมันแบบยังไงยังไงอยู่ เอาไปแล้วเดี๋ยวติ่งดิ่งไปรับเอาเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ติ่งไปรับดิ่งไปรับ
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว
ความเร็วไม่สามารถถดถอยได้ อ๋อ เอาเร็วเร็ว โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ย เอาแล้วเอาเลยลงมาลงมาแล้ว โอ้ โอ้บินไปแล้ว
ทำ quest ครับผม เผาเฟอร์เลย
เดี๋ยวนะหนีมา
อาย
เราบินไป แล้วจะยิงทำไมอ่ะนะ
ฟินเวอร์ครับผม
แววแตน แตนแตนแตนโอ้เดี๋ยวลงผัดผลผัดผล ผัดผลผัดผลผัดผล เดี๋ยวผัดผลผัดผลผัดผล
ผัดผลเฟอร์ครับผมจริงๆ
โอ้โหชิบหายตายเลย
<laughs> แม่นไปไหมเนี่ย
ครั้งเดียวไปกันทั้งลำเลยทีเดียว
ฟินเวอร์บนตรงฟินเวอร์
มา เอาเลยเว้ยหายเลย
<laughs> โอ้ยวูบวูบ
You are smoke when you lost your oil
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
Hey, loser! You suck!
เอาไว้เอาไว้เอาทำ quest ใหม่ทำ quest ใหม่
You suck!
quest จิมมี่นะ
ทางไม่งาบ
Hey, loser!
เอามา
You suck!
เฮ้ย 500 เมตร500 เมตรตรงนี้เอง ขั้นแรกก็ต้อง <laughs> ห่าน อ่ำอีกแล้ว
You don't know me, but I'm your biggest fan.
โดนเด้าชัดเลย
นี่เทเฟอร์
Well, I need your help.
เอ้า
You know Smiling Jack's Diner? Meet me there and I'll explain everything.
นี่เป็นชาวล็อกต้องฟังช่องนี้ครับผม
นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ช่องนี้ครับผม
Keep moving.
นี่ชาวล็อกต้องฟังช่องนี้ครับผม
พี่ฟังเพลงช่วงนั้นผมฟังเพลงโมซาร์ทอยู่นะ
ล็อกเวอร์ครับผมอย่างนี้ เพิ่มความล็อกครับผม
อย่าอย่าอย่าแม้แต่จะคิด
<laughs> เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Always happy to show off.
ไอ้ไง ใครทำก็ไม่รู้เนี่ยขับรถไม่เป็นระเบียบเลย
เอ๊ บีเวอร์ได้ดาวมาดวงหนึ่ง
ดู cutscene ดู cutscene
ไม่เอา quest ซิโม่แล้วนะวะ
It was a dark and stormy night.
อ๋อเนี้ยเนี่ยนะ
The heavens wept as I defiled Mother Nature.
ทำแล้วอะฟินเวอร์
Johnny, we're about to jump!
Right on. I'll see you at Still.
Johnny?
They failed you, Johnny, but I never will.
หน้าแม่งฟินเวอร์ดูดิ
I'm your number one fan. For months,
ทำอะไรวะ นะ
I've been collecting shit. His shit. Sunglasses, old chewed up gum, a greasy comb. I thought I had had enough things that he touched.
มันทัช มันสร้างก็อดซิลล่าขึ้นมาเหรอ
ไม่รู้ก็ไม่รู้สินะ
Wrong.
แต่น่าจะใช่นะ เหมือนไอ้นี่มันเล่นทามากอตเปล่า
จะมาก๊อต
ใช่ทามากอตที่ว่า
Johnny?
จะมาก๊อตดอยอะไรเนี่ย
นี่สัตว์เลี้ยงโผล่มาแล้ว
Hold up.
ฟินเวอร์
You cloned Gat?
Yeah.
All right, so where is...
I'm getting to that part.
ฟินเวอร์ก็อดซิลล่าน่ารักเวอร์ดูดิ
เส้นเลือดขึ้นตีนเลยทีเดียว
ป๊อป
This is so
ตัวกูอยู่ไหน
fucking awesome!
<laughs> น่างิดเลยด้วย หมดแล้ว
Wait, where are you guys going?
We are going to find our friend.
อยู่ไปไหน
Yeah, let's do this!
Sit the fuck down, Jimmy. Leave this to the professionals.
Can you at least give me an autograph?
บอกแล้ว
อันนี้ มันแบบ ก็มันดีนะอันเนี้ย
เออ
And so,
บักรถ
ไม่ยืนทำอะไร
begins.
You have any idea where to start?
If Johnny's pissed, he'll want a gun.
เออ คันนี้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 
Try friendly fire.
รถมันเตรียมให้มาแล้ว
Everything this town has to offer, and that would be his first thought.
He's in a strange place and unarmed. Hell, it was my first thought here.
ขึ้นมาเลย
Yeah, but you knew we had to take on the Syndicate. A clone of Gat ain't gonna know that.
His brain scrambled.
ไปครับ ผม มารีบไปแล้ว
It's unlike he wants to make someone pay for Aisha's death.
โอ้ยมึง ทิ้งกูอ่ะ
Shit, good point.
อ๋ออยู่นี่
อ้าว
เมื่อกี้กระเด็นเลยอ่ะ
Would have thought maybe Gat would have been at Planet Saints.
Go to the friendly fire มันใช่อันที่มันเป็นอาหารหรือเปล่า
Guess not.
มันเป็นอาหารแบบมันฝรั่งทอดอะไรเงี้ ย
Doubt he's here. A pissed off clone of Johnny will be causing more problems.
น่าจะ ตดแล้วตอนเนี้ย
Try the next one.
นี่มันเฟรนช์ฟราย ไม่รับมุกเลย
Indeed, their friend had not been to the purveyor of weapons close by, but
อะไรเป็นไฟเอา ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยนี่มัน go to the friendly fire
perhaps the next merchant would prove more
อ๋อ ใช่เป็นไฟป่ะใช่เป็นไฟป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
วู้ ตบมือตบมือตบมือ ไม่ฝนตกน่ากลัวจุง อ้าว
ฝนตกเพราะว่าฝนไม่ตั้งใจเรียนครับผม จริง นะจ๊ะ
ช่วย
<laughs>
มันฝนสอบตก แหมโตดิฟด้วยความหล่อนะ
จริงดิ
Morningstar? Think they're after Johnny too?
ไม่บอกนะว่าทองหล่อ
I plan on asking him.
อะไรนะ
เปล่าครับผมได้พูดอะไรครับผม
The notorious Morningstar gang rained down a hail of bullets. Realizing the presence of these henchmen must hold a
โอ้ยกำลังจะกระโดดขึ้นไปเลย
Keeping one alive was the only avenue for answers.
เต็มครับผม
Better leave one alive if we're gonna figure out what's up.
What the hell do you want?
Want to keep breathing?
ต้องการอะไรอะไรเงี้ย
You'll tell me what the Morningstar was doing here.
As long as you don't give me to that brute. He attacked some of our guys nearby, so we were tracking him down. Now can I go?
We better find Gat before these guys do.
แบบ ขู่เรียกค่า ไถ่อะไรเงี้ยผม
The Saints realized they had no idea.
แจกแม่ง
<laughs> ทารุณที่สุด โอ้ร้อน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 
อย่างนี้ต้องสปาร์คนาโนผม
I've been listening to the police radio and there's something happening and technically legal. They say it involves some big monster.
ไปต่อวะ
I'll bet.
Police were called to the strip club.
อ่ะ
Shit, that sounds like Johnny.
900 เมตร ตอนนี้ผม ตาลต้นเดลิเวอรี่
เดี๋ยวพี่โอ้ย รอด้วย ชนไม่ตรงไม่ถามสุขภาพสักคำเลย <laughs> ฟินเวอร์ แล้วอีกคนนึงอ่ะ
เลยครับ ขับดีบริการดีอย่างทั่วถึง
ว่าพวก
ปลอดภัยครับ
เออว่าไป
ปลอดภัยไว้ใจได้เลย
ว่าแต่ตา ให้กูสัก200
<laughs> ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเด็กไม่ให้
ไอ้เจ๊เหี้ย250เออนั่นแหละ200พอขอบใจมาก ว่าแต่
เด็ก
Listening to the
ตาล
เอาดูดหน่อย
stage-like advice of their intelligent and trusted friend,
ดิวโด ถ้าไม่ใช้พี่ขอได้ไหม
they raced over to the local strip joint, ready to deal with a full police investigation.
ถ้าไม่ ใช้แล้วมันจะเสียนะ พี่ขอได้ไหม
มันจะเสื่อมเหรอวะ
When they arrived,
มันจะทู่ไหม
ใช่ มันจะแบบไม่ลื่นอ่ะมันจะสากไปเลยอ่ะ
ทำไมเมืองมันดูแปลกๆวะ
เมื่อกี้เห็นเหมือนใครปิวนะ
Where's all the police?
And where's Johnny?
Damn! Would you look at this mess?
อ้าว ใคร งิดเลย ใครหลับใครหลับ นี่เราต้องช่วยเพื่อนนะผม ไอ้สัสกูก็โดนอ้ายช่วยกูด้วย
ไม่ทำวะ เอาไอ้ขึ้นรถเฉย
ช่วยแม่ เอ้ย เอ้ยกดกลางดิ
เอ้ยมันไม่เห็นนี่โอ้
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ช่วยแล้วไม่ทิ้งเลย
ขึ้นละ ไปทางไหนต่อวะ
นี่จับไอ้นี่จับไอ้นี่
ผมจับเอง จับคุยจับ
ต้องให้พี่จับพี่เป็นคนทำ quest
What happened here? Where did he go?
Jesus! That big guy came in screaming his name and something about stripper poles and then started trashing the
สปาร์คนาโน
อย่าแม้แต่จะคิด
place. People panicked and he ran off.
อ้าว
At that moment, little did they know the building was being surrounded.
At the moment little did they know อะไรอย่างเฮ้ยตำรวจเต็มเลยอ่ะ
But our hero didn't have time to panic.
เอ้ยพี่ต้อง get back ต้อง get back อย่าออกไปอย่าออกไปเข้ามาเข้ามาเ
Man,
ข้ามา
we in deep shit here.
เอานี้เปล่าวะ
ไอสัตว์ไอ้มุนวอล์ก นี่ตีกระหรี่แม่งเลย ปืนปลาหมึกอะใช้ดิ
What do you want, Jimmy? We're under attack here.
I know! I heard on the police scanner they have you trapped inside. I have a way to track Gat. Just wait there.
Wait, don't...
ไม่เห็นมันช่วยยิงเลย
So it was. The Saints began their stand as tactical legal.
ช่างมัน ไม่ช่วยเราก็บูเองก็ได้นะ
Determined to stay alive long enough to be saved from the police by their daring allies, they opened fire on the hordes of enemies bearing down on them.
รอจิ มมี่เดี๋ยวจิมมี่มารับครับผม
The danger was extreme, but they found the courage to endure. Never once did they lose faith in their friends.
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา มันยังไม่ให้ออกเข้ามาก่อน เข้ามา ก่อน
That kid. Oh shit, they called in the SWAT team.
ไงต่อวะ
รอสิจ๊ะ เขารอจิมมี่
Hell, not good, boss.
ยังมาอีกเลยเนี่ย เดี๋ยวได้อีกนะพวกมึงเนี่ย โอ
คิดซะว่านี่มาเที่ยวงานวัดนะครับ
้ย
With the relentless onslaught of law enforcement, all
มันเกี่ยวอะไรกับงานวัด เนี่ย
น
hope was beginning to fade.
ี่ พาลาดินนะผม ใครเล่นดากอนเนห้ามพลาดนะผม
But then, at the darkest hour,
อาชีพนี้
a light shone through the
พาลาดินนะผม
หลุย
gunfire, and hope was
ฮาลุย
พาลาดินนะ
restored.
ผม
The hero of the day arrived,
จิมมี่ครับ
unafraid and ready for action.
อยู่ข้างนอกปะวะ
แมน
Hurry up and get out here! These guys are everywhere!
จิมมี่มาแวว
อ้าว ไปไหนเนี่ย
Hurry!
เนื้อ
I need to get out of here!
มีเสียงคำรามแห่งท้องฟ้ากล้องกลางสะดานด้วย
นู่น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  ขึ้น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 
ลีลา ลีลาที่สวยงามครับอ่อนช้อยอุ้ย
เฮียมุนวอล์ก
You couldn't have jacked something better than this?
เสียงอะไรวะ น่ะ
This is my mom's car. I have you know it's very reliable.
ออกรถแม่มาครับผม
That explains so much.
I can track down on my device here. Just keep us safe, all right? Having arrived just in time to save the Saints from certain death, the three set out on a chase through the metropolis of Steelport in search of their clone friend.
เราต้อง ไงเนี่ย ปกป้องรถนะ ครับผม
Amazed by the device.
อ้าว อะไรเนี่ย ไม่นะ what the fuck
เฮ้ยพี่
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ มันอาจจะแบบ ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผม นานไหมวะเนี่ย Admin System Admin System โอเค Auto Save Enter โอเค เข้าเกมแล้ว
ผมรับแล้ว
ทำ quest อยู่มะเนี่ย
ไม่ได้ทำอ่ะ ไม่โดน
ไปเล่นแบบเป็น wave ดีกว่า นี่ไปเล่นซิมโม่ดีกว่า
ซิมโมคือ
เอานา
After the last one, don't think so, Z.
เสียงแม่งยัง ดีอ่ะ
I was wondering if you had any ideas on the Morning Star.
โอ๊ย กูรู้แล้วใคร <laughs> ตาล <laughs> มึงไม่เลิกใช่ไหม
ลุกขึ้นมาแล้ว
มึงไม่เลิกใช่ไหมฮะมึงไม่เลิกใช่ไหม
Better be a good plan.
โอ๊ย
ลุกขึ้นมาแล้วพี่เร็ว
ได้ได้น้อง
ลงไม่ทัน
<laughs> บอกแล้วอย่ามาซ่าไอ้หนู เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยนะ
เฮ้ยพี่จะตายแล้วนะเว้ย
<laughs> กำลังจะช่วยนะเนี่ย <laughs> โอ๊ยตายเบอร์
เฮ้ย โอ้ยง่วงนอน
No movie deals in the big house, son. Maybe I can shoot out the scope.
โอ้ยเจ็บ
Do your bobbleheads have prison suits?
มันเจ็บอะรู้ไหมฮะ
โอ๊ยสัตว์หลบไม่ทันขี้โกงนี่หว่า
Free for too long.
มาช่วยกูเลย
เรื่องอะไรครับ
โอ้โห น้ำใจอะมีป่ะโอ้ย ไอสัตว์เมื่อกี้ให้กูหน่อย โหดร้ายอะจริงๆอะ
เรื่องอะไร
โหดร้ายอะโอ้โห
ผมให้นี่พี่ไปนอน ให้นี่พี่ไปนอนก่อนแล้วกันนะ ปลาหมึกหนึ่งตัว
โอ้โห รู้ไม่ทำกูนะไอ้สัส
Sell your energy drink in the slammer.
ฮะ โอ้โห
เฮ้ยอย่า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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
Over, Saint.
โอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย ชิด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 
Killers.
No movie deals in the big house, son.
ไปไหน
<laughs>
โอ้
That was fun.
อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ โอ้ย โอ้ย
เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกิน
Not the person you want as a hostage.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว แกงฟ้าเว้ย
One on one. Been a while, but all right.
เอ้า เฮ้ย พี่
ว่ามีอะไรน้อง
ผมหลุด
ให้ตายทะลุอีกแล้ว
นี่ผมหลุดไปเลยเนี่ย
โอ้โห
หลุดจากเกมเลยนะเนี่ย
โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะครับผม
ครับ
นะครับ ขอบคุณที่มาร่วมเล่นนะครับผม แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่คอยติดตามรับชมด้วยนะครับผม
คุณผู้ชมเขาได้เล่นด้วยหรือเปล่า
เขาไม่รู้เลยว่าดูเราเล่นอะไรอยู่เนี่ย นะครับผมก็
ดูเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวเล่นหอยอะไรไม่
บายครับผม นะครับ
เอาก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บายครับยูฮูเย่เย่นะครับบายเย่
บาย
Hey, loser! You suck!